สวัสดีครับ ต้อนรับสู่การเจาะลึกข่าวสารของเรานะครับ วันนี้เรามีเรื่องต้องบอกว่าร้อนแรงมากๆจากโอลด์แทรฟฟอร์ด
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ แค่ช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือแบบเปลี่ยนแปลงใหญ่จริง
ครับ ไม่ใช่แค่ข่าวซื้อขายนักเตะแบบปกติทั่วไปเลยนะ แต่เหมือนเป็นสัญญาณจาก INEOS เจ้าของใหม่ว่า ยุคใหม่มาถึงแล้วจริง
ๆ แน่นอนค่ะ แล้วข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือทั้งนั้นเลยนะคะ ทั้งฟาบริซิโอ โรมาโน เจมส์ ดักเกอร์ เดวิด ออร์นสตีน คือพร้อมใจกันรายงานเลย
ใช่ครับ ซึ่งจุดนี้แหละที่น่าสนใจคือเป้าหมายการคุยของเราวันนี้ ก็อยากจะชวนมาดูกันว่าไอการตัดสินใจแบบฉับพลันเด็ดขาดเนี่ย มันมีกลยุทธ์อะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังบ้าง ทั้งการปล่อยคนเก่า การล่าคนใหม่ มันบอกทิศทางอะไรของสโมสรกันแน่
ค่ะ เริ่มจากข่าวใหญ่สุดก่อนเลยนะคะ คือการที่ฟาบริซิโอ โรมาโนกับนักข่าว top top หลายคนยืนยันพร้อมกันเป๊ะ ว่ามีผู้เล่น 5 คนเลยนะ ที่สโมสรแจ้งว่าย้ายได้เลย
5 คนนี้มีใครบ้างนะครับ ทวนอีกทีได้ไหมฮะ
มีมาคัส แรชฟอร์ด เจดอน ซานโช อันโตนี อเลฮันโดร กานาโช แล้วก็ไทเรล มาลาเซียค่ะ
โห พร้อมกัน 5 คน คือมันไม่ใช่ข่าวหลุดแน่ ๆ ใช่ไหมครับแบบนี้
ไม่ใช่เลยค่ะ ชัดเจนมากว่าเป็นการปล่อยข่าวแบบตั้งใจ ประสานงานกันมาอย่างดีเลย เป็นวิธีการสื่อสารแบบใหม่ที่เราไม่ค่อยเห็นจากแมนยูยุคก่อนๆนะคะ
อืม น่าสนใจ แล้วการใช้คำว่าสามารถย้ายทีมได้เนี่ย มันดูเหมือนเป็นภาษาทางการทูตหน่อยๆไหมครับ จริง ๆ คือสโมสรอยากปล่อยเต็มที่แล้วหรือเปล่า
ก็มีความเป็นไปได้สูงค่ะ คือมันอาจจะฟังดู soft ลง แต่การกระทำอื่นๆ อย่างเช่น การเลื่อนกำหนดรายงานตัวฝึกซ้อมของบางคน มันก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณทางอ้อมว่าสโมสรน่ะเป็นฝ่ายที่อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากกว่า
เข้าใจแล้วครับ และเหตุผลเบื้องหลังจริงๆล่ะครับทำไมต้องเป็น 5 คนนี้ แล้วทำไมต้องตอนนี้ มันมีอะไรมากกว่าเรื่องในสนามไหม
มีหลายมิติเลยค่ะ เรื่องแรกที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือการเงิน กฎ PSR ของพรีเมียร์ลีกมันบีบอยู่แล้ว แล้วก็ภาระค่าเหนื่อยของทีมมันสูงมาก การปล่อยกลุ่มนี้ออกไปได้ก็จะช่วยได้เยอะ
อ๋อ เรื่อง financial fair play ว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีเรื่องการ reset ด้านกีฬา วัฒนธรรมองค์กรด้วย คือผู้จัดการทีมคนใหม่ รูเบน อโมริม
อ๋อ
ก็คงอยากได้ทีมที่เข้ากับแผนของเขาจริง ๆ แล้วก็อาจจะเป็นการกำจัดสิ่งที่เรียกว่า player power หรืออำนาจนักเตะบางคนที่อาจจะเคยมีสูงในยุคก่อนๆออกไปด้วยค่ะ
คือเหมือน INEOS ต้องการโชว์เลยว่าต่อไปนี้สโมสรต้องมาก่อน
ใช่ค่ะ ชัดเจนเลยเป็นปฏิบัติการแบบ shock and awe สร้างความชัดเจน สร้างบรรทัดฐานใหม่กันไปเลย
โห ฟังดูเด็ดขาดมาก ทีนี้มาเจาะรายคนกันบ้าง เคสเจดอนซานโชนี่เหมือนจะมีข่าวกับยูเวนตุสเยอะเลยใช่ไหมครับ
มีความคืบหน้าพอสมควรค่ะ สื่ออิตาลีอย่าง Corriere dello Sport ก็บอกว่ามีข้อตกลงอย่างไม่เป็นทางการแล้วนะ ระหว่างสโมสร
ข้อตกลงนี้เป็นแบบไหนครับ ขายขาดเลยหรือว่ามีแลกตัว
มี 2 ทางเลือกค่ะ คืออาจจะขายขาดไปเลยประมาณ 25 ล้านยูโร บวกโบนัส หรืออาจจะเป็นดีลสลับตัว ซึ่งชื่อที่ถูกพูดถึงเยอะคือดักลาส ลุยส์กองกลางของวิลล่า ที่ยูเว่ก็สนใจอยู่พอดี
อ๋อ มีชื่อดักลาสลูอิสเข้ามาเกี่ยวด้วย แต่เหมือนจะมีอุปสรรคเรื่องค่าเหนื่อยอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลย ซานโชต้องการค่าเหนื่อยประมาณ 8 ล้านยูโรต่อปี แต่ยูเวนตุสเสนอให้ได้แค่ราวๆ 6-7 ล้านยูโร
อืม ก็ยังต้องคุยกันต่อ แต่ดูเหมือนตัวนักเตะเองก็อยากไป
ใช่ค่ะ มีรายงานว่าซานโชค่อนข้างกระตือรือร้นที่จะย้ายไปยูเว่ก็ยังพอมีความหวังอยู่ค่ะ
ครับผม และเคสที่น่าจับตาไม่แพ้กัน มาคัส แรชฟอร์ด อนาคตนี้ดูไม่แน่นอนเลย
ซับซ้อนกว่าซานโชพอสมควรเลยค่ะ มีข่าวว่าบาร์เซโลนาสนใจจริงนะคะ
โอ้ บาซ่าเลยเหรอ
ค่ะแต่ปัญหาใหญ่เลยคือค่าเหนื่อยมหาศาลของแรชฟอร์ดประมาณ 225,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งสถานะการเงินของบาร์ซ่าตอนนี้ ไม่น่าจะจ่ายไหว
นั่นสิครับ บาซ่าเองก็มีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ แล้วดีลนี้ยูไนเต็ดอยากได้แบบไหนครับ ยืมหรือขาย
ยูไนเต็ดชัดเจนว่าต้องการขายขาดค่ะ เพื่อเอาเงินมาหมุนต่อ แต่ทางบาร์ซ่าเนี่ยดูเหมือนจะอยากได้แค่ยืมตัวมากกว่า มันก็เลยยังหาจุดที่ลงตัวกันไม่ได้
เหมือนเป็นทางตันเหมือนกันนะ แล้วตัวแรชฟอร์ดเองล่ะครับ มีข่าวว่าเขาอยากไปทีมไหนเป็นพิเศษไหม
มีรายงานว่าเขาอยากไปทีมที่ได้ลุ้นแชมป์ในต่างแดนค่ะ แต่ด้วยค่าเหนื่อยระดับนี้ก็หาทีมที่พร้อมจ่ายยากเหมือนกัน
เข้าใจเลยครับ แล้วประเด็นเรื่องเสื้อเบอร์ 10ล่ะครับ การที่สโมสรตัดสินใจดึงเบอร์คืน แล้วเหมือนจะมอบให้มาเทอุสคุนย่านักเตะใหม่ทันที อันนี้คือสัญญาณชัดเจนเลยไหมว่าหมดเวลาของแรชฟอร์ดแล้ว
ชัดมากค่ะ เป็นการตัดสินใจเชิงสัญลักษณ์ที่แรงมากจริง ๆ มันส่งข้อความดัง ๆ เลยว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร มาจาก Academy เป็นซุปเปอร์สตาร์แค่ไหน แต่ไม่มีใครใหญ่กว่าสโมสรในยุคของ INOS อีกแล้ว
โห เด็ดขาดจริง ๆ แสดงว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด
เปลี่ยนไปมากค่ะ ส่วนเคสอื่น ๆ อย่างอันโตนี กานาโช หรือมาลาเซีย อาจจะยังไม่มีข่าวความคืบหน้าเรื่องดีลที่ชัดเจนเท่าสองคนแรก แต่การที่ชื่ออยู่ในลิสต์นี้ก็สะท้อนแนวทางเดียวกันคือ สโมสรเปิดรับข้อเสนอพร้อมปล่อยถ้าได้ราคาที่เหมาะสม และต้องการสร้างทีมที่ทุกคนสู้เพื่อเป้าหมายเดียวกันจริง ๆ
เคลียร์มากครับ ฟังดูเหมือนกันเป็นล้างบ้างครั้งใหญ่เลยนะฮะ แต่ในขณะเดียวกันฝั่งขาเข้าก็ดูเหมือนจะเดินหน้าเต็มที่เหมือนกัน เป้าหมายหลักในแนวรุกตอนนี้ชัดเจนว่าเป็นแบรนด์เอมเบอโมจากเบรนท์ฟอร์ดใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งเลยตอนนี้ มีรายงานจากหลายสื่อตรงกันว่ายูไนเต็ดยื่นข้อเสนอใหม่ไปแล้ว เป็นข้อเสนอที่ปรับปรุงให้ดีขึ้น มูลค่าน่าจะสูงกว่า 60 ล้านปอนด์
60 ล้านปอนด์ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือมีข่าวจากเดวิดออนสตีน บอกว่าตัวนักเตะเองก็แสดงความต้องการชัดเจนว่าอยากย้ายมาแมนยูด้วย
อ้าว ถ้านักเตะอยากย้ายนี่ การเจรจาก็น่าจะง่ายขึ้นเยอะเลยสิครับ
ก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นมากค่ะ การเจรจาน่าจะกำลังดำเนินไปในทิศทางบวก
แล้วก่อนหน้านี้เหมือนจะมีข่าวกับดอมินิก คัลเวิร์ตเลวินด้วยนี่ครับ ที่เป็นฟรีเอเจนต์ทำไมดูเงียบไป
อ๋อ ใช่ค่ะ เคยเป็นตัวเลือกที่ถูกพิจารณาอยู่เหมือนกัน แต่เบนจาคอบส์รายงานว่า การเจรจามันหยุดชะงักไป เพราะข้อเรียกร้องเรื่องค่าเหนื่อยของ DCL เนี่ย มันสูงจนน่าตกใจเลยค่ะ
โห ขนาดนั้นเลยเหรอครับ ฟรีเอเจนต์นะเนี่ย
ค่ะ ก็เลยทำให้ตอนนี้หล่นไปเป็นตัวเลือกรองๆแล้ว
นอกจากเอมเบอโมกับ DCL มีชื่ออื่นอีกไหมครับที่พอจะมีมูลบ้าง
ก็มีพูดถึงอยู่บ้างค่ะ อย่างโอลี่วัตคินส์ของวิลล่า อันนี้แมนยูก็สนใจแต่ค่าตัวน่าจะสูงมาก แล้วอายุก็เริ่มไม่น้อยแล้ว หรืออย่างวิกเตอร์เกียวเคเรสของสปอร์ติ้งลิสบอน คนนี้อมริมรู้จักดีอยู่แล้ว แต่ดูเหมือนนักเตะจะเอนเอียงไปทางอาร์เซนอลมากกว่า แถมค่าตัวก็แพงมากเหมือนกัน มีค่าฉีกสัญญาอีก
ส่วนคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูที่มีข่าวแวบๆเนี่ยน่าจะยังเป็นแค่ข่าวลือ
ค่ะ อันนั้นดูยังน่าเชื่อถือน้อยอยู่ค่ะ
โอเคครับ แล้วก็มีการเซ็นสัญญาระยะยาวกับดาวรุ่งด้วยใช่ไหมครับเดียโก้เลออน
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นการเซ็นสัญญาเดียโก้เลออน กองหลังดาวรุ่งวัย 18 ปี ก็แสดงให้เห็นว่า INEOS มองทั้งการเสริมทีมชุดใหญ่ระยะสั้น แล้วก็ลงทุนเพราะอนาคตระยะยาวควบคู่กันไปด้วย
ครับผม สรุปภาพรวมทั้งหมดนี่เหมือนกับว่า 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา มันเป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์ใหม่ของแมนยูจริง ๆ เลยนะฮะ
ชัดเจนเลยค่ะ เป็นยุคที่ขับเคลื่อนด้วยความเด็ดขาด ชัดเจน บางทีก็อาจจะดูโหดเหี้ยมหน่อยๆ ในสายตาแฟนบอลบางคน แต่ทั้งหมดก็เพื่อเป้าหมายของสโมสรเป็นหลักภายใต้การนำของ INEOS
แล้วก้าวต่อไปล่ะครับ เราน่าจะคาดหวังอะไรได้บ้างจากนี้
ก็คาดว่าสโมสรคงจะเร่งปิดดีลฝั่งขายออกให้ได้ก่อนค่ะ โดยเฉพาะเคสของซันโชเพื่อเอาเงินทุนมาปิดดีลของเอมเบอโมให้ได้ แล้วก็มีความเป็นไปได้ที่จะเห็นการเสริมทัพรายใหญ่อีกสักตำแหน่ง อาจจะเป็นกองหน้าตัวเป้า หรือกองกลางตัวกลางเพิ่มเติมเข้ามาอีกค่ะ
ครับ ถือว่าเป็นการยกเครื่องครั้งใหญ่จริง ๆ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนตัวผู้เล่น แต่เหมือนกำลังจะเปลี่ยนโครงสร้าง เปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรกันเลยทีเดียว
ใช่เลยค่ะ ซึ่งก็น่าสนใจนะคะ ชวนให้คิดต่อเหมือนกัน ว่านอกเหนือเรื่องตัวผู้เล่นแล้วเนี่ย การปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรในมิติอื่น ๆ ที่มันลึกกว่านี้ อะไรบ้างที่แมนยูจำเป็นต้องทำเพื่อจะกลับไปสู่ความสำเร็จแบบยั่งยืนได้จริง ๆ ภายใต้การนำที่ดูเด็ดขาดชุดนี้
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ให้แฟนบอลได้ลองขบคิดกันต่อ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับข้อมูลเชิงลึก
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ